สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับนานาวันนี้ก็มาพบกัน กับบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วครับวันนี้ก็พานานานะครับ มาตกปลากันหลังเลิกงานนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่คลองข้าวเม่านะครับ ก็เปลี่ยนคลองหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวนานาจะเบื่อกัน ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นคันระยะ 3.6 นะครับ ตกแบบไม้ตาย 1 ตะขอเหมือนเดิมครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 0.5 นะครับ เมน10ชิ่ง10ครับนานะแล้วก็เหยื่อนะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เป็น เหยื่อตกปลาลุงเล็กนะครับ ถ้าเกิดนานาท่านไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็ติดต่อได้ที่น้าเอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับนานะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ โอเคครับนานะจะได้ไม่เสียเวลาไปตกปลาดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับนะว่าวันนี้เราจะได้ปลา เยอะหรือว่าปลาน้อยนะครับ หรือว่าเราจะไม่ได้เลยนะครับวันนี้ <laughs> แต่ก็มาลองเปิดหมายใหม่ดูนะครับ หมายนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไร แต่ก็ต้องลองดูครับนะอย่างน้อยก็ได้มาแล้วครับ มาแล้วมีปลาเล็กมา ตอมๆมั่งละ แต่จะกินหรือเปล่า <laughs> โอ้โหปลาขึ้น ยังใหญ่เลยครับ เห็นปลาใหญ่ขึ้นแล้ว เอ้ย เมื่อกี้เห็นปลาใหญ่ขึ้นครับนะเดี๋ยวต้องใส่เซฟแล้วครับ <laughs> กว่าเอาไม่อยู่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยว ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะเสียของซะ โอ้ ตอดนิดเดียวเองครับเมื่อกี้นี้ ดูว่าจะซ้ำหรือ ผมว่าปลามันขึ้นอยู่หน้านู้นนะครับนั่นน่ะฝั่งตรงข้ามเรานะครับขึ้นเยอะเลย ถ้ามีโอกาสต้องหา ทางข้ามไปฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นน่าจะมีตัว รู้สึกว่าเหมือนฝั่งนู้นน้ำจะลึกกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้น้ำลึกไม่ถึงเมตรนะครับตรงที่ผมตกอยู่ ระยะอยู่ประมาณ สัก ไม่ถึงเมตรดี นิ่งเลยนิ่งเลยโอ้นู่นนะครับขึ้นขาวๆอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่าเป็นปลากาหรือว่าเป็นปลากายหรือว่าเป็นปลาสวายนะครับแต่ขึ้น ตัวสวยนะครับ น่าจะ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ฝั่งนี้เรายังเงียบอยู่เลย เอาละทอด อะไรของเขาเนี่ย <laughs> โอ้ มาแล้วจะได้กินเป็ดแล้วครับอันนี้ <laughs> ว่ายไปว่ายมาเดี๋ยว เล่นจนเหยื่อเราหมดเลยครับ โอเคครับนะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับมืดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวต้องกลับกันแล้วครับนะแต่เดี๋ยวเราจะอ่อยไว้สัก 2-3 กำมือนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาซ้ำกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกลับก่อนครับนะเดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อวันพรุ่งนี้ครับ หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนตัดต่อครับนะก็กลับมาอยู่ที่เก่าที่เดิมเวลาเดิมของเราอีกแล้วนะครับตรงนี้ครับ คลองข้าวเม่านะครับ ก็สภาพบรรยากาศยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าน้ำขึ้นมานิดหน่อยครับตรงตอนแรกเรานั่งกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแต่ว่าน้ำท่วมขึ้นมาแล้วครับ เราก็เลยได้ย้ายขยับขึ้นมา ด้านบนนี้อีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆที่เดิมนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยครับนะ ไปแล้วโอ้ยได้วัดแล้วครับไม้แรก <laughs> แต่ไม่โดนครับ แล้วมีกำลังใจแล้วได้วัดแล้ว แต่ยังไม่เห็นตัวว่าเป็นปลาอะไร ลากจมไปเลย มีกินแบบนี้ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยครับนะ ไปแล้วโอ้ ไม่โดนอีกแล้วครับโอ้โห ได้วัดแล้วได้วัดแล้ว เริ่มเข้าแล้วครับวันนี้ค่อยมีหวังขึ้นมาหน่อยเมื่อวานนี้นิ่งเลยครับไม่ได้วัด แต่วันนี้ได้วัดไป 2-3 ทีแล้วครับแต่ก็ยังไม่เห็นหน้านะครับ <laughs> ต้องรอลุ้นกันต่อไป <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมันต้อง หลงกลเราสักตัวแล้วครับ ไปแล้ว ไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้ยปลาอะไรเนี่ย <laughs> 3-4 ทีแล้ววัดไม่โดนเลย ไปแล้วโดน โอ้โห ครับปลาขยงครับตัวแรกของเรา เอ้ย ตัวแรกของเราก็เป็นปลาขยงนะครับสวยสวยอยู่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเป็นประมาณ กว่าจะได้ครับ2 วันครับได้ปลาขยง1ตัวแล้ว มันได้ละปลาขยง1ตัว <laughs> เอาสัก10ตัวต้มยำปลาขยง โอ้โหฝั่งตรงข้ามครับปลาใหญ่ขึ้นนะ ทำไมไม่มาขึ้นฝั่งนี้มั้ง เป็ดเป็ดเป็ด จมครับโดน โอ้โหปลานิลครับตัวที่2ติดติดครับนี่เป็ดก็มาปลานิลก็กินครับโอ้ย <laughs> ครับโอ้ยของนี้ก็มีปลานิลเหมือนกันครับเราได้ปลานิลมาอีก1ตัวครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับตัวนี้สวยๆครับนะ ลงไป เริ่มเข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้ว นิ่งๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โดดโอ้ย <laughs> สาดใจเย็นแล้ว <laughs> ไม่โดน เอาสิเอาสิ เอาสิ จมจมอีก จมอีกจมอีก จมอีก จมมาแล้ว โอ้โห <laughs> รอบนี้เป็นปลาหมอนะนี่ <laughs> โอ้โหกลืนเลยครับตัวนี้ ใสสวยครับปลาหมอ ครับ มาอีกแล้วน้องเป็ดโอ้จมครับ โอ้มีไซส์ โอ้โหหางแดงครับ นี่ครับนะ ตัวที่4ของเรานะครับเป็นปลาหางแดงครับ ปลา4ตัว4ชนิดครับโอ้โหหลากหลายครับหมายธรรมชาติก็ประมาณนี้ครับสนุกสนุก เมื่อวานเราแห้วนะแต่วันนี้เราได้เต็มนี่วันนี้ครับวันนี้แล้ว นี่ครับ นี่น้องเป็ดเรามาใกล้ๆเราเลย <laughs> 2ตัวเลยเมื่อวานนี้ว่ายอยู่ห่างๆนะวันนี้น่าจะสนิทกันแล้วเข้ามาใกล้ๆเลย <laughs> ก็โอเคครับนะตอนนี้ก็ นี่ครับ 6 โมงกว่าแล้วครับนะเดี๋ยวเราก็คงต้องกลับกันแล้วนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราจะได้ปลากันไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราก็ได้พยายามนะครับ2 วันนะครับนะเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ วันนี้เราก็ได้ปลามา4ตัวนะครับก็เป็นปลา4ตัว4ชนิดครับ <laughs> กับเวลาตกปลาหลังเลิกงาน2 วันนะครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วเดี๋ยวคงต้องเก็บของแล้วก็กลับแล้วครับนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ